ให้เสียงภาษาไทยโดย KGAMESUBLike นารุโตะลูกอยู่มาห้าปีแล้วนะ ทำไมไม่ออกอีกล่ะ
ผมไม่ออกอะจัว
เออเออเออแกคิดว่าแกเป็นใคร
เป็นนายกที่รักประเทศอะแทงแม่ม
เอออีโมจิ
แกซื้อรถถังและเรือดำน้ำมาทำไม เจ้าโง่ เอามาขี่เล่น
อืม เมื่อกี้มึงด่าใครโง่
ฮะ คุณจะทำไมกับผม
จริงไหมครับท่านที่ท่านโง่และก็ควาย จริงหรือเปล่า
ผมไม่รู้ กระสุนชาเขียว
เออ ชาเขียวตรงไหนวะน่ะ นี่หนู ฉันอยากให้นายเลือกระหว่างประยุทธ์กับ
ประยุทธ์
เออ
ไม่รู้ เวลาคุณเจอหญิงคุณจะพูดว่าอะไรคะ นะจ๊ะ อุ๊ย ฉันรักคุณ
ผมก็รักคุณเหมือนกัน
นารุโตะคุง
ว่าไงพ่อหนุ่ม ไปเที่ยวกับลุงไหมคนละพันห้าว่าไง
ลุงเป็นกระเทยเหรอ
มึงสิกระเทยเออฉันเกี่ยวอะไรด้วย
นี่เธอมาต่อยผัวเจ๊ได้ยังไง เจ๊ไม่ยอมหรอก นี่เจ๊
เดี๋ยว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 เอาไหมยังกระซิงอ่างร้องเพลง
ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะจ๊ะ นี่เจ๊อย่าลืมมาเสื้อผ้ามาคืนด้วย
เอาละฮะ ใครชอบนะครับ อย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์คลิปต้นฉบับเขาด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ สวัสดีครับ นะจ๊ะ